กูเกลียดมึง ไอ้ลม EP 2 1 เดือนผ่านไป เพ้ง เสียงจานแตกกระจายบนพื้น ผมมองจานที่ถูกมือหนานั่นปัดจนมันแตกเต็มพื้น ก่อนจะปลายตามองคนทำ ไอ้ลมมันมองหน้าผมอย่างเอาเรื่อง สายตามันฉายแววรังเกียจผมอย่างเปิดเผย แต่เหตุผลที่มันปัดจานข้าวผมแตก คือรอยช้ำตรงมุมปากและตามร่างกายเมียรักของมัน ที่มันพาเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้หลังจบงานแต่ง บ้านที่ปู่มันให้เป็นของขวัญแต่งงานของผมกับมัน มึงทำร้ายฝุ่น เสียงทุ้มกดต่ำในลำคอ ผมมองหน้ามันอย่างเอาเรื่อง พลางยืนขึ้นเผชิญหน้ากับมันตรงๆ กูไม่เคยคิดอยากแตะต้องเมียรักมึง ถ้าเมียรักมึง ไม่ยุ่งกับเพื่อนกู ผมกดเสียงลอดไรฟัน จ้องหน้าไอ้ลมอย่างเอาเรื่อง ผมและไอ้ลมยืนจ้องหน้ากันแบบนั้นเนิ่นนาน โดยมีตัวต้นเหตุยืนก้มหน้าทำเป็นใส่ซื่อให้ไอ้โง่ลมหลง ฮึ ก็เหมาะกันดี ผัวชั่ว ฮึ ก็เหมาะกันดี เมียชั่ว ผัวโง่ ผมเหยียดยิ้มเย้ยหยันมันอย่างเปิดเผย ทำให้ไอ้ลมมีสีหน้าคุกรุ่น ก้าวเท้าเดินตรงมาประชิดผมมากขึ้น มึงคงลืมรสชาติครั้งแรกของเราไปแล้วสินะ เมื่อได้ยินคำพูดของมัน ผมค่อยๆหุบยิ้มลงช้าๆ ภายในใจมันสั่นไหวขึ้นมา ต่างจากคนตรงหน้าที่ยกยิ้มเหนือกว่า ฮึ มึงคงยังอยากได้ค่ารักษานะ ผมกำมือแน่น พลันกัดฟันจนกรามขึ้นเป็นสันนูน เงินค่ารักษาพ่อที่ปู่ตกลงกับผมไว้ มีเงื่อนไข ว่าผมต้องทำตามสิ่งที่ไอ้ลมต้องการ คนอย่างผม ยอมตายดีกว่ายอมเชื่อฟัง แต่เรื่องนี้ ผมจำใจต้องเชื่อฟังมัน และเพราะเรื่องนี้ ผมจึงไม่มีสิทธิ์พูด ตอนมันพาไอ้ฝุ่นเข้ามาในบ้าน ทำได้แต่กัดฟันยอมรับ ยอมให้มันเหยียดหยามผมซ้ำไปซ้ำมา เก็บ อย่าให้กูหงุดหงิด มันเอ่ยพลางผลักผมอย่างแรงจนล้มลงไปกับพื้น มือเรียวจึงไปโดนเศษจานที่มันแตกจนได้เลือด ผมกัดฟันข่มอารมณ์ตัวเองไว้พลางจ้องหน้าไอ้ลมอย่างเอาเรื่อง แต่มันก็ยกยิ้มเหนือกว่า ก่อนจะหมุนกายเดินไปกอดเอวของเมียรัก พลางปลายตายืนดูผมด้วยใบหน้านิ่งเรียบ แล้วหมุนกายเดินขึ้นชั้นบน เหลือไว้เพียงแม่บ้าน คนของไอ้ฝุ่นที่ไอ้ลมเป็นคนพามาอยู่เป็นเพื่อน เพราะกลัวไอ้ฝุ่นจะเหงาหรือไว้กันผม เผื่อผมรังแกเมียรักมัน อึก ผมกัดฟันทนเจ็บ ถึงแม้เศษจานจะบาดลึกแค่ไหนก็ตาม หรือเลือดจะไหลออกมามากขนาดไหน ผมก็ไม่แสดงด้านอ่อนแอให้พวกมันสองคนเห็น เพื่อจะได้ย่ำยีศักดิ์ศรีของผมมากกว่านี้ เป็นไง เจ็บไหม หวานเอ่ยถามด้วยใบหน้าเห็นใจ แต่กลับกดเท้าบนหลังมือผมมากขึ้น มากขึ้น จนเศษจานมันบาดลึกเข้าผิวผมเรื่อยๆ คงจะเจ็บสินะ หวานเสแสร้งตีหน้าซื่อมองผมด้วยสายตาสงสาร ที่โคตรจะปลอม ฮึ แค่หมามันกัด กูไม่รู้สึกอะไร ผมพูดเน้นทีละคำ พร้อมยกยิ้มให้ จนหวานมีสีหน้าไม่พอใจจากดวงตาใสซื่อ เปลี่ยนเป็นมาดร้าย หวานจะค่อยๆปรับสีหน้าให้เป็นปกติ พลางยกเท้าขึ้นช้าๆ รีบเก็บนะ คุณลมและคุณฝุ่นไม่ชอบของสกปรก พูดทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นั้น พลันเดินขึ้นชั้นบน ผมกัดริมฝีปากล่างข่มอารมณ์ไว้ พยายามกดความแค้นของตัวเองไว้ในใจ ทั้งๆที่ผมพยายามไม่เข้าไปยุ่งกับพวกมันสองคน แต่ไอ้ฝุ่นมันเสือกชอบหาเรื่องผมทุกครั้ง ส่วนไอ้ลมมันก็โง่ ทั้งๆที่มันก็รู้ว่าเมียมันทำอะไรไว้กับผม แต่มันก็เชื่อสิ่งที่เมียรักมันพูดทุกอย่าง <laughs> เพราะแบบนี้ไง มันถึงถูกเมียรักของมันสวมเขา แม่ง ผมสบถด้วยความคุกรุ่น ในตาฉายแววเกลียดชังอย่างเปิดเผย อ้าย เสียงของแม่บ้านอีกคนที่ไอ้ลมพามาอยู่ด้วยร้องดังลั่น ก่อนสายตาตกใจพลันเปลี่ยนเป็นเย้ยหยันดูถูกผมด้วยหางตา เมียที่เขาไม่รัก ก็แบบนี้แหละ หลิวเอ่ยเย้ยหยันพลางเดินผ่านตัวผมไปโดยไม่ให้ความเคารพ ซึ่งผมก็เริ่มจะชินกับนิสัยของคนในบ้านนี้แล้ว เพียงแต่เวลาพวกมันตีสองหน้า เห็นแล้วอยากเอาเท้าลูบหน้ามันให้หายหงุดหงิด หลังจากเก็บเศษจานเสร็จ ผมก็เดินกุมมือตัวเองเดินขึ้นชั้นบน พลางนั่งทำแผลด้วยตัวเองเงียบๆ ตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของไอ้ลม ทุกวันผมจะได้แผลหรือมีรอยช้ำแบบนี้ประจำ จนห้องผมต้องมีกล่องยาติดไว้ อึก ผมซีดปากเมื่อเอาน้ำยาล้างแผล มันแสบมาก แต่มันไกลหัวใจผมมาก จืด เสียงมือถือดังขึ้นในความเงียบ ผมปลายตามองว่าใครโทรมา พอเห็นชื่อ รอยยิ้มดีใจพลันแต่งแต้มบนใบหน้า ก่อนจะกดรับสายคนที่โทรมา ว่าไง มึงเป็นไงบ้าง เสียงของไอ้ไม้เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง แค่ได้ยินเสียงของมัน ความรู้สึกทั้งหมดก็พลันจางหายไป กูสบายดี ผมเอ่ยบอกกลับไปก่อนจะซีดปาก เมื่อเผลอกดแผลตัวเองแรงไป เป็นไร เสียงนุ่มเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ตั้งแต่เด็กจนโต นอกจากพ่อแม่ที่เป็นห่วงผม ก็มีไอ้ไม้นี่แหละ ที่คอยเป็นห่วงผมอีกคน จนมันกลายเป็นความรู้สึกที่มากกว่าเพื่อน แต่ผมไม่อาจก้าวข้ามคำคำนั้นไปได้ เพราะรู้ว่าไอ้ไม้มันไม่ได้รู้สึกกับผมมากไปกว่าเพื่อน มึงอยู่ไหน กำลังเดินกลับบ้าน ผมขมวดคิ้วเข้าหากันแน่น พลางปลายตามองนาฬิกา ตอนนี้ท้องฟ้ามันมืดไปแล้ว ฟังจากเสียงเหมือนมันกำลังเดินอยู่ข้างถนน มึงอยู่ตรงไหน เดี๋ยวกูไปรับ ไม่ต้อง ใกล้ถึงแล้วอะ แค่นี้ก่อนนะ ผมยังไม่ทันพูดอะไร ปลายสายก็กดวางสายไป แต่ก่อนที่ไอ้ไม้มันจะวางสายไป ผมได้ยินแว่วๆเข้ามาในมือถือ เหมือนจะมีเสียงรถมากมายดังอยู่ แค่นั้นก็ทำให้ผมอยู่ไม่เป็นสุข ต้องรีบคว้ากุญแจรถออกจากห้อง พอดีกับที่ไอ้ลมเดินออกมาจากห้อง ด้วยสภาพเพิ่งอาบน้ำ ตามลำคอแก่งมีรอยแดงจางๆ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันคือรอยอะไร แต่ผมเลือกที่จะไม่สนใจ มึงจะไปไหน เสียงของไอ้ลมเอ่ยถาม ผมไม่หันไปมองหน้ามัน ทำเหมือนมันไม่มีตัวตน มับ อึก ผมนิ้วหน้าเจ็บเมื่อมือหนาจับต้นแขนผมบีบแน่น พลันกระชากให้เข้าไปหาด้วยแรงอารมณ์ โดยไม่สนใจว่าผมจะเจ็บแค่ไหน กูถาม เสียงหนากดต่ำในลำคอ มันเพิ่มแรงบีบมากขึ้นไปอีก ผมจ้องหน้ามันอย่างเอาเรื่อง พลันกระชากต้นแขนตัวเองออกเต็มแรง กูจะไปไหน มันก็เรื่องของกูไม่เกี่ยวกับมึง ผมกดเสียงต่ำในลำคอบ้าง จึงสร้างความไม่พอใจให้ลมไม่น้อย